เราจะมาดูกันว่า เอ๊ะ ลัคนาราศีกันย์ทำนายในเรื่องของดวง การงาน การเงิน แล้วก็ความรักเนาะ การงาน การเงิน ความรัก ว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีกันนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และใบสุดท้าย สิบ พอดีเชอรี่ได้ไพ่อันใหม่มา เลยอยากจะลองไพ่สวยมาก อ่ะ ไพ่ใบแรกของราศีกัน Nine of Pentacles Page of Cups Nine of Pentacles ใบที่สี่ Queen of Cups ใบที่ห้า Ace of Pentacles ใบที่หก King of Swords ใบที่เจ็ด Two of Swords ราศีกันนะ ใบที่แปด The Tower ใบที่เก้า Ten of Wands และใบสุดท้าย Eight of Swords โอเค ขยับมานิดนึง ลักษณะนิสัยของคุณเนี่ย เป็นคนที่ Nine of Pentacles ก็คือเป็นคนที่มีความมั่นคงในหน้าที่การงาน เป็นลักษณะเหมือน เป็นผู้บริหาร มีธุรกิจกิจการก็ได้นะคะ ก็มีความมั่นคงในการเงิน ขยัน แล้วก็มีความอดทนในการทำงานด้วย Ten of Wands เนี่ยมันขึ้นมา ก็คือ สิบไม้เท้าขึ้นมา คุณน่ะเหมือนมีภาระหน้าที่ทางการงาน ที่ต้องรับผิดชอบเยอะมาก อืม ค่อนข้างจะรู้สึกเหนื่อยไหมคะช่วงนี้ เหนื่อยกับงาน เพราะว่าคุณต้องทำงานหลายอย่าง แต่ถามว่าทำได้ไหม ทำได้นะ แล้วก็ทำได้สำเร็จ ทำได้ดีด้วย แต่ว่ามันต้องใช้ความอดทน ความพยายาม ความขยัน อืม ซึ่งลักษณะตัวตนของคุณอ่ะ คุณชอบทำงานมากเลยนะ ถ้างานมานี่คือ เยอะแค่ไหนคุณก็ทำได้อ่ะ เออ อาจจะเป็นคนที่ต้องรับผิดชอบครอบครัวเป็นหัวหน้าครอบครัวก็ได้นะคะ มีลูกน้องบริวารเยอะอะไรอย่างเงี้ย อืม คุณเลยต้องทำงานหลายอย่าง มีกิจการการงานเยอะ เป็นเจ้าของธุรกิจ อืม รายรับคุณค่อนข้างจะเยอะอะ ทีนี้ Page of Cups เหมือนตอนเนี้ย คุณ คุณมีความรักครั้งใหม่หรือเปล่าเอ่ย อืม เหมือนใจคุณตอนเนี้ย เหมือนอยากจะมีความรักครั้งใหม่ เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ก็ได้นะ ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้คุณมีเรื่องทะเลาะกับคนรักของคุณหรือเปล่าเนาะ แต่มันมี มี มีเกณฑ์จะมีความรักครั้งใหม่ขึ้นนะคะ อืม มีคนจะเอาความรักมาให้ เป็นความรักแบบเด็กๆ หรือว่าอายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะ เขาจะเอาความรักมาให้คุณ เป็นคนใจเย็น เออ เป็นคนใจเย็น ทีนี้ เอ่อ ก่อนหน้านี้ทางด้าน การเงินของคุณอะ Ace of Pentacles คุณเหมือนมีลาภลอย หรือว่ามีเงินที่ได้จากการช่วยเหลือ จากคนอื่นไหม อืม เหมือนอยู่ๆก็ได้ลาภลอยมาเป็นเงินก้อน หรือว่า ใครให้การช่วยเหลือทางด้านการเงินคุณนะคะ อืม เป็นผู้หญิงนะ Queen of Cups เป็นผู้หญิง เขาจะเป็นธาตุน้ำก็ได้ ลักษณะของเขาก็คือเข้ามาช่วยเหลือทางด้านการเงินคุณอะ อืม ไม่รู้ว่าเป็น เป็นใครเนาะ แต่ว่า เข้ามาช่วยเหลือในเรื่องงานเรื่องเงิน ช่วยทำงานก็ได้นะคะ แต่ตอนนี้ ในเรื่องของ ความสัมพันธ์น่ะ สำหรับ คนโสดก่อนเลยเนาะ คนโสดตอนนี้เหมือนเคยมีการทะเลาะเบาะแว้งกับ แฟนตัวเองไหมคะ แล้วก็ เหมือน เหมือนไปเจอไปจับติดว่า เขามีคนอื่นหรือเปล่า ก็ได้นะคะ ของคนราศีกันย์ เหมือน อยู่ๆก็ จับได้อะ ว่ามีเรื่องปกปิดปิดบังกันเกิดขึ้นเนี่ย Two of Swords อืม เป็นเรื่องที่คุณแบบไปรู้ไปเห็นอะไรมา ว่า คนรักของคุณอะ อาจจะไปมี ความสัมพันธ์ที่ปกปิดปิดบังเนาะเหมือนไม่อยากให้คุณรับรู้แต่คุณก็ดันไปรู้ไปเห็น เออมันลักษณะมาเหมือนแบบอารมณ์เหมือนหอคอยเนี่ยมันถล่มลงมาเลยอะ ก็คือ ใจคุณตอนเนี้ยมันยัง บอบช้ำแล้วก็เจ็บปวดอยู่กับความสำคัญกับความสัมพันธ์ครั้งครั้งเก่าเนาะ อืม เดี๋ยวดูให้นะคะว่าสำหรับคนโสดเนี่ยความรักตอนเนี้ย ของชาวราศีกันเนี่ย เป็นยังไงเพราะมันขึ้นมาเป็น สำหรับคนโสดถ้ามันขึ้นมาเป็นสองดาบเนี่ย อืมเหมือนมันมีตัวเลือกทางเลือกอยู่อะค่ะ อืม เหมือนคุณอยาก ยังลืมเขาไม่ได้เลยนะ ยังลืมเขาไม่ได้เลยอะ เออเนี่ยเหมือนคุณไปจับติดอะ ว่าคนรักของคุณอะ เขาไปมีคนอื่นหรือเปล่านะคะ ยังอยากกลับยังอยากให้กลับมารักกันเหมือนเดิมยังอยากให้กลับมาเป็นครอบครัวเหมือนเดิม แต่ว่าด้วยความที่ ถูกจับได้แล้วอะว่ามัน ไปมี ความสัมพันธ์ที่ แอบแฝงปกปิดปิดบังไว้อยู่ อืมใจคุณตอนนี้เหมือนยังหาทางออกไม่เจอนะ กับความสัมพันธ์นี้ ยังรู้สึกว่า เออเหมือนมืดแปดด้านเลยอะ ว่าจะเอาทางไหนดีอะ เออแต่เหมือน เหมือนมันทะเลาะจนเลิกกันไปแล้วนะคะอันเนี้ย สำหรับความสัมพันธ์นะมันเหมือน มันเหมือนยังเจ็บปวด อยู่เลยอะเออเนี่ย เหมือนคุณอะเดินออกมาจากความสัมพันธ์แล้วอะถ้าคนโสดเนาะอืม แต่คุณยังนึกถึงอยู่เลย ยังนึกถึงอยู่เลย ว่าแบบ เออ ไม่น่ามาหลอกฉันเลย อะไรประมาณเนี้ย อืม ตอนนี้คุณรู้ ตอนนี้ตัวตนของคุณตอนเนี้ย คือออกมาจากความสัมพันธ์แล้วแหละ ถ้าคนโสดเนาะ คุณเหมือนเดินออกมาจากความสัมพันธ์ ตั้งใจทำงานเลยนะ มุ่งมั่นแต่เรื่องงานเนี่ย ขึ้นสิบดาบขึ้นมาเลย เอ้ย สิบ สิบไม้เท้าขึ้นมาเนี่ย ไม้เท้าเนี่ย สิบไม้เท้า ก็คือคุณน่ะมุ่งมั่นแต่เรื่องการงานเลย ความรักเนี่ย ไม่เอาแล้วอะ ไม่อยากเริ่มต้นใหม่แล้วอะ อืม แต่จริงๆมันจะมีความรักเข้ามาใหม่นะ อืม แต่ว่าตอนนี้คุณเหมือนยังหันหลัง เนี่ย มีคนรัก คนรักเยอะนะ มีคนมาชอบ มาสนใจในตัวคุณน่ะ แต่คุณไม่สนใจเลย คุณทำแต่งาน แล้วคุณก็ยังเศร้ากับความรักครั้งเก่าในอดีต ยังรู้สึกว่าไม่อยากเริ่มต้นใหม่ ยังไม่พร้อมก็ได้นะ ยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ มันเหมือนยังมีอุปสรรคอยู่ในชีวิตของคุณอยู่ตอนเนี้ย ยังมีเรื่องติดค้างคาใจอยู่กับสองดาบเนี่ย อืม เหมือนไปเจอไปพังมาแล้วอะ รอบนึงแล้วอะ ใจยังเจ็บปวดอยู่เลยอะ แต่ Age of Swords ขึ้นมา สุดท้ายอะ คุณก็จะผ่านมันไปได้นะคะ ในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดเนาะ อืม เดี๋ยวขอดูความรักสำหรับคนมีคู่สิ ราศีกันนะ ความรักสำหรับคนมีคู่ ชาวราศีกัน ตอนนี้เหมือนคุณทำแต่งานเนี่ย ไม้เท้าขึ้นมาเยอะมากเลย เออ ขอความรักคนมีคู่ของคนราศีกันตอนนี้นะคะ โอ้โห รู้สึกเหนื่อย รู้สึกเหนื่อยกับความสัมพันธ์อะ มันเหมือนต้องใช้ความอดทน ความพยายามค่อนข้างเยอะเลยเนาะ อืม เนี่ย เหมือนถ้าคนมีคู่เนี่ย คุณก็รู้สึกว่าคุณเป็นตัวเลือกทางเลือก หรือเขามีตัวเลือกทางเลือกเพิ่มขึ้นหรือเปล่า เขาอาจจะมีอีกคนนึงปกปิดปิดบังคุณไว้อยู่หรือเปล่าเนี่ย ตอนเนี้ย อืม ในความสัมพันธ์น่ะ คุณรู้สึกว่าจนมุมแล้วเนี่ย หาทางออกไม่ได้ ไม่คุณก็เขาก็ได้นะ สลับฝั่งกันได้นะคะ ทั้งคุณและแฟนคุณน่ะ เหมือนยังหาทางออกกันไม่ได้อ่ะ เออ แล้วก็รู้สึก ยังไม่อยากเลิกนะจริงๆแล้วอ่ะ เจ็บปวด บาดแผลเต็มตัวเลย มีแผลที่หัว เต็มไปหมดแบบ ยังมองกลับไปถึงความรักครั้งเก่าในอดีตของเราอะ ที่มันเคยดีอะเนาะ เนี่ย เคยแบบ เคยเป็นความรักเด็กๆที่สดใสอะ Page of Cup เหมือนแบบ คุณนึกถึงความรักในอดีตอะ ที่มันเป็นความรักแบบ puppy love สดใส ตอนเราเริ่มรักกันใหม่ๆอะ เออ แต่ตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ อยู่ๆมันก็กลายเป็น The Tower พังทลายเลย เหมือนใจตอนนี้แตกสลายไปแล้ว แต่ว่าเหมือนคุณก็ยังเจ็บปวดกับความรักที่มันผ่านมา ไม่รู้ว่าผ่านมานานแค่ไหนนะคะ แต่ว่ามันผ่านมาแล้วแหละ แล้วคุณก็ยังมองย้อนกลับไปในอดีตว่า เออ ฉันทำผิดพลาดตรงไหนเนี่ย อืม ฉันทำผิดพลาดตรงไหน เออ แล้วมันก็ต้องใช้เวลาในการเยียวยาแก้ไขเนาะ แต่สุดท้ายไพ่มันขึ้นมาว่า เนี่ย คุณอ่ะ ก็จะกลับมาคืนดีกันอีกครั้งหนึ่ง กลับมาเป็นครอบครัวกันอีกครั้งหนึ่ง มันขึ้นหกถ้วยขึ้นมา Six of Cups อืม ก็คือเดี๋ยวคนรักอ่ะ ก็จะกลับมาขอคืนดีคุณก็ได้นะคะ กลับมาขอคืนดี กลายเป็นครอบครัวกันอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ด้วยดีเนาะ อืม ฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ด้วยดี ทีนี้ขอดูเพิ่มเติมในเรื่องของ การเงินเนาะ โอ้ จริงๆการเงินคุณไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเลยนะคะ ราศีกัน เงินคุณดีอ่ะ คุณมีแต่คนช่วยเหลือเนี่ย Ace of Pentacles ก็คือหนึ่งเหรียญ หนึ่งเหรียญก็คือมีคนน่ะ ให้ความช่วยเหลือ เริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆ เออ ก็ได้นะ อืม แต่ว่าตอนนี้คุณเป็น Nine of Pentacles แล้วอะ Nine of Pentacles คือ โอ้ เป็นเหมือนคนที่มีฐานะทางการเงินแบบค่อนข้างดีมากแล้วอะ เออ มีงาน มีเงิน มีธุรกิจ มีความมั่นคงในหน้าที่การงาน คุณเป็นเหมือน เจ้านายที่มีลูกน้องบริวารเยอะ เออ แล้วก็เป็นคนที่ เออ ขยันทำงาน เออ ชอบทำงาน หาเงิน แต่ว่า Nine of Pentacles เนี่ย ก็คือมันมีอยู่เก้าเหรียญเนาะ มันยังไม่เต็มสิบเหรียญ ในใจของคุณน่ะ มันเหมือนมันขาดไปหนึ่งเหรียญ อืม เนี่ย หนึ่งเหรียญมันลอยไปบนท้องฟ้า มันขาดอยู่หนึ่งเหรียญ ก็คืออาจจะเป็นในเรื่องของความรักก็ได้ ที่คุณยังรู้สึกว่ามันขาดอยู่ อืม ก็เนี่ย มันขึ้นขึ้นมาว่า The Tower ทั้งคนโสดและคนมีคู่เลยเนาะ คือใจตอนนี้เรื่องเงินน่ะ คุณไม่มีปัญหาเลย คุณมีการงานการเงินที่มั่นคง แล้วก็ดีมากๆเลย สำหรับชาวราศีกันนะ คุณขาดแต่ด้านความรัก ไปนิดนึง ไม่ได้มีปัญหาเลยในเรื่องของงาน มีคนให้ความช่วยเหลือสนับสนุน ถ้ามีปัญหาในเรื่องงานอ่ะ ก็มีคนช่วยแก้ปัญหาให้หลุดพ้นไปได้ด้วยดี ใจคุณตอนนี้ผูกติดกับในเรื่องของความรัก เครียดคิดมากในเรื่องของความรักซะมากกว่าเนาะ อืม เดี๋ยวขอดูคนโสดอีกทีซิว่ามันจะมีคนใหม่เข้ามาไหม หาคุณเนี่ย ชาวราศีกัน จะมีคนใหม่เข้ามาในเร็วๆนี้ไหม เพราะมันกลายเป็น The Tower ไปแล้วอะสำหรับคนโสดอะ มันพังกันไปแล้วอะ อืม มันเจอเจอทางแยกกันไปแล้ว ดูซิว่าสำหรับคนโสดชาวราศีกันเนาะ จะมีคนใหม่เข้ามาไหม โอ้โห ยังเครียดคิดมากอยู่เลย คุณยังเครียดคิดมากอยู่เลยสำหรับคนโสดราศีกัน อืม คุณยังปล่อยวางไม่ได้เลยอะ อืม มันเกิดการทะเลาะกันครั้งยิ่งใหญ่คราวที่แล้วมันยังไม่จบเลย มันเหมือนมันยังติดค้างอยู่ในใจคุณอะ อืม คุณยังเครียดคิดมากวิตกกังวล บางคนคิดมากจนเป็นโรคซึมเศร้าเลยก็ได้นะ ยังแบบปล่อยวางไม่ได้เลยอะ อืม แต่ใจคุณอะก็คือสู้นะ The Chariot ก็คือ เป็นลักษณะของ นักรบอะ คือ คุณยืนอยู่ในสนามรบแล้วตอนเนี้ยสำหรับคนโสดเนาะ เออ มันจะถอยหลังก็ไม่ได้แล้วอะ มันต้องก้าวต่อต้องเดินหน้า แต่ใจคุณอะภายนอกนะ ดูเป็นคน แข็ง เป็นคนแข็งแข็งอะ แต่จิตใจอะอ่อนไหว อ่อนไหวมากตอนเนี้ย อ่อนไหวมาก คืออะไรมันกระทบกระทั่งนิดนึงก็ร้องแล้ว ร้องแล้ว ยังนึกถึงอดีตอยู่เลย ยังปล่อยวางไม่ได้เนาะ อืม คุณยังรู้สึกว่าแบบยังเจ็บช้ำเจ็บปวดกับอดีตที่ผ่านมาก็ได้ อืม คือคุณมีสองบุคลิกในตัวเดียวกัน ในคนคนเดียวกันนะคะตอนเนี้ย เหมือนคุณพยายามจะใช้เหตุผลในการตัดสินน่ะ แต่ใจคุณบางทีมันก็ไม่ไหวเหมือนกัน เหมือนใจก็ยังรัก ยังตัดไม่ขาดประมาณเนี้ย อืม คือถ้าถามจะมีคนใหม่ตอนนี้ไหมก็ยังนะสำหรับคนโสดราศีกัน อืม แต่สำหรับคนมีคู่อ่ะ คุณก็ต้องประคับประคองความสัมพันธ์กันไปเนาะ มันก็อาจจะมีทะเลาะเบาะแว้งกันบ้าง ก็พยายามประคับประคองกันไปก่อน แต่สุดท้ายอ่ะมันก็จะกลับมาคืนดีกันนะคะ สำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ณตอนนี้นะคะ อืม ส่วนเรื่องการงานการเงินของคุณผ่านฉลุยหมดเลยเนาะ ดูจากไพ่แล้วเนี่ย คุณไม่ใช่แค่เป็นลูกน้องด้วย คุณเป็นแบบประมาณ เจ้าของกิจการได้เลยนะ เจ้าของกิจการผู้บริหารอะไรอย่างเงี้ย ก็คือ มีตำแหน่งงานค่อนข้างสูงและ อืม ถึงจะมีอุปสรรคในหน้าที่การงานอ่ะ คุณก็ผ่านมันไปได้ มันขึ้น Ace of Swords อืม ยังไงก็ผ่านมันได้ เริ่มต้นใหม่ค่ะ เริ่มต้นใหม่นะ ไพ่บอก ให้เริ่มต้นกันใหม่ ให้มารื้อฟื้นความสัมพันธ์กันใหม่ สำหรับใครที่มีปัญหาในด้านความสัมพันธ์นะคะ ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้สำหรับราศีกัน สวัสดีค่ะ